ก่อนอื่นนะ ถ้าเผื่อว่าใครที่แบบไม่รู้จัก Digital Art เลยอะ Digital Art เขาขายอะไรกันหรอ ทำไมต้องแบบมารู้เรื่องแบบวิธีการตั้งราคาขายว่ามันยากขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ Digital Art เนี่ยก็คืองานวาดเนาะ งานวาดหรืองานที่มันส่งเป็นไฟล์จาก iPad จากคอม เออ จากมือถือก็ยังได้เลยนะคะ ที่สามารถทำชิ้นงานออกมาเนี่ยเป็นไฟล์แล้วมีที่ต้องการ มีลูกค้ารองรับอยู่ ซึ่งลูกค้านั้นน่ะก็คือกลุ่มของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มอเมริกานะคะ เราจะใช้เว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยเป็นตัวที่สื่อไปถึงชาวต่างชาติ เดี๋ยวนี้เราทำงานที่บ้าน เราได้เงินเป็นดอลลาร์นะ แล้วก็รับเงินผ่านอะไร PayPal Payoneer ใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีก็รับผ่านธนาคารตัวเองโดยตรง อยู่ที่บ้านวาดรูป อ่า อยู่ที่บ้านทำกราฟิก แล้วก็ขายทำลายเสื้อลายผ้าลายแก้วบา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  เก็ตไหม เออ แล้วก็ส่งขาย ถามว่าจะต้องทำลงเสื้อทำอะไรไหม ไม่ค่ะ เราทำแค่ลวดลายเฉยๆ เออ เราออกแบบแค่ลวดลาย บางที่ก็ทำฟอนต์ทุกคน เออ บางที่ก็ทำฟอนต์ขาย บางที่ก็คือถ้าใครรู้จัก เอ ไอ ก็มีทำ prompt อะ ชุดคำอะ ชุด prompt อะขาย ก็มี เออ เพราะฉะนั้นนะคะ งานนี้ก็มันเป็นอะไรที่ไม่น่ามองข้ามเนาะ มันเป็นงาน Digital Art ที่คุณทำอยู่กับบ้านได้ แล้วคุณได้รับเงินเป็นดอลลาร์นะคะ ผ่าน Payoneer ผ่าน PayPal เนาะ เข้ามานะคะ แล้วค่อยไปแลกเป็นเงินไทยอีกทีหนึ่ง แลกเงินไทยก็ง่ายๆ